สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาสอนจูนสำหรับ กล่องท้ายรางไฟฟ้านะครับผมท้ายรางไฟฟ้า วีโก้ แชมป์ รีโว่นะครับ อันดับแรกกล่อง ทุกกล่องจะถูกปรับจูนไปให้นะครับ หลังจากลูกค้าได้รับกล่องแล้วนะครับ อย่าเพิ่งปรับจูนให้ลอง ติดตั้งและลองใช้งานดูนะครับผมนะฮะกล่องที่ปรับจูนไปให้นะครับผมปุ่มแรกจะปรับไปที่9โมงปุ่ม2 9โมงปุ่ม3 8โมงปุ่ม4 10โมง แล้วก็ปุ่ม5 8โมงนะครับ วิธีการปรับจูนนะครับ กรณีที่ ลูกค้าได้รับกล่องแล้วอยากจะจูนเพิ่มนะครับผมอยากจะจูนเพิ่มนะครับ ให้สังเกตอยู่ที่ปุ่มจูนนะครับผมนะฮะ สังเกตอยู่ที่ปุ่มจูนนะครับผมถ้าหมุนทวนเข็มมาซ้ายมือนะครับผมจะเป็นการลดนะครับ ถ้าหมุนไปทางขวามือจะเป็นการเพิ่มนะครับผม มาเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวมาเริ่มจูนกันใหม่เลยดีกว่านะครับสำหรับ ลูกค้านะครับผม จะปรับจูนใหม่ทั้งหมดนะครับ ให้หมุนปุ่มจูนมาซ้ายมือให้หมดทุกปุ่มนะครับ เริ่มที่ปุ่มแรกนะครับปุ่มแรกจะปรับอยู่ที่9โมง ปุ่มที่2ครับ9โมงปุ่มที่3 8โมง ปุ่มที่4 10โมงนะครับ ปุ่มที่5 8โมง นะครับ แล้วก็ลองวิ่งดูก่อนรถมีไฟโชว์ไหมนะครับ ถ้ารถไม่มีไฟโชว์นะครับผมสำหรับ รีโวนะครับผมสำหรับรีโวนะครับรีโวถ้าจะเพิ่มควันนะครับผมหรือจะเพิ่ม ให้จูนเพิ่มเฉพาะปุ่ม4ครับจูนเพิ่มขึ้นมาจาก10โมงครับ เป็น11โมง ประมาณนี้ครับผมแล้วลองวิ่งดูไฟโชว์ไหมเอาแค่ว่าวิ่งแล้วไฟไม่โชว์ถ้าเกิดเราเพิ่มไปถึงเที่ยงนะครับปรับจูนถึงเที่ยงแล้วไฟโชว์ให้พอครับ ให้ ดับเครื่องครับหมุนปุ่มจูนลดลง1ชั่วโมงแล้วก็ไปถอดขั้วแบตขั้วไหนก็ได้ถอดออกประมาณ แป๊บหนึ่งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ ต่อใหม่สตาร์ทเครื่องเดินดูที่หน้าปัดรถมีไฟโชว์ไหมถ้าเกิดไฟหายโชว์ก็แสดงว่าปกติครับผม แล้วเราก็ลดปุ่มจูนลงชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ลองวิ่งดูใหม่นะครับจูนเอาแค่ว่าไฟไม่โชว์แค่นั้นพอนะครับผม แล้วอีกกรณีนะครับผมถ้าเกิด เรา จูนเพิ่ม มาถึงนี้แล้วควันยังไม่มีนะครับผมให้เรามาจูนเพิ่มปุ่มที่2ครับดันปุ่ม2ขึ้นช่วยนะครับผมขึ้นช่วย แต่ จูนปุ่ม2ขึ้นช่วยแต่ต้องให้ปุ่ม4มากกว่าปุ่ม2เสมอนะครับผมทุกครั้งนะครับสำหรับ รีโวนะครับสำหรับรีโวนะครับผม แล้วก็ รีโวนะครับผมย้ำนะครับว่าห้ามจูนเกิน 11 โมงนะครับผมทั้ง 2 ปุ่มนะครับ ทั้ง 2 ปุ่ม เพราะว่าถ้าเกิดรีโวจูนควันดำและควันเริ่มดำปีแล้วเนี่ยให้เราพอครับไม่ต้องไปจูนเค้นมากเดี๋ยวรางจะแตกเอานะครับผม แล้วสำหรับ วีโก้แชมป์ จะจูนได้ 2 แบบจะจูนแบบรีโวก็ได้แต่ถ้าจูนแบบรีโวแล้วรถ เหยียบไปแป๊บหนึ่งไฟโชว์เหยียบไปแป๊บหนึ่งไฟโชว์ให้จูนอีกแบบหนึ่งนะครับคือจูน เป็นคู่คือจูนปุ่ม 2 กับปุ่ม 4 จูนให้เท่าๆกันนะครับเช่น จูน9โมง9โมงทั้งคู่นะครับผมถ้าไฟไม่โชว์ก็จูนเป็น10โมง10โมงทั้ง2ปุ่มนะครับ เอาแค่ว่าจูนแล้วไฟไม่โชว์เหมือนกันนะครับผม ถ้าสมมุติจูนถึง 11โมงแล้วไฟโชว์ครับ ให้จูน 2 กับ 4 ลดลงอย่างละชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ไปถอดขั้วแบตนะครับถอดขั้วแบต แล้วก็สตาร์ทเครื่องใหม่นะครับผมเพื่อเคลียร์โค้ดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ วีโก้แชมป์ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรางแตกอะไรนะครับผม ก็ระวังแต่ย้ำแต่ รีโวแค่นั้นเองนะครับเพราะรีโวจะจูน ได้หนักนะครับ แล้วก็มาดูที่ สวิตช์นะครับผมสวิตช์กล่องนะครับ สวิตช์กล่อง นะครับผมสวิตช์กล่อง ดูนะครับผม สวิตช์ตัวบนนะครับจะเป็นสวิตช์ปรับโหมดสวิตช์ตัวล่างจะเป็นปิดเปิดนะครับ ลองเลื่อนสวิตช์ตัวบนนะครับผมดูที่สีหลอดไฟนะครับสีหลอดไฟจะเปลี่ยนเป็น แดงกับเขียวแดงกับเขียวแค่นี้ครับสีเขียวครับสีแดงนะครับสีเขียวโหมดเบานะครับสีแดงโหมดหนักนะครับสวิตช์ตัวล่างจะเป็นปิดกล่องปิดกล่องปิดยังไง นะครับเลื่อนมาเลื่อนลงมาข้างล่างครับผมเลื่อนนะครับเลื่อนมาด้านที่ไม่มีจุดรอยปากกาจุดนะครับจะเป็นปิดกล่อง เลื่อนมาด้านมีปากกาจุดนะครับ จะเป็น เปิดกล่องนะครับผม แล้วก็ รุ่นนี้นะครับสำหรับใช้รางไฟฟ้ากล่องรุ่น2สวิตช์นี้ จูน ปิดกล่องนะครับผมปิดกล่องไฟกล่องจะไม่ดับนะครับผมสังเกตดู นะครับปิดกล่องไฟกล่องจะไม่ดับนะครับ ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเราปิดถึงไฟไม่ดับแต่กล่องก็หยุดการทำงานนะครับผม ถ้าเลื่อนสวิตช์ไปด้านมีปากกาจุดนะครับจะเป็นเปิดกล่องเลื่อนมาด้านไม่มีปากกาจุดเป็นปิดกล่องนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับการปรับจูนของท้ายรางไฟฟ้านะครับผมก็ เอาง่ายๆ ที่ได้รับกล่องเราจะให้จูนแค่ปุ่ม2กับปุ่ม4แค่2ปุ่มนี้นอกนั้นไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับผมให้จูนแค่2กับ4แค่นี้พอนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนไม่เข้าใจการปรับจูน ท้ายรางไฟฟ้านะครับผมก็สามารถสอบถามได้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็นี่ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผม